ก็เลยเอา นี่ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องบ้างค่อยขยับเข้าไปเป็นไงบ้าง
ก็ไม่พี่นุชนะบอกเก๋ว่าให้ไปจอดคอกวัวเก๋ไม่คิดว่าคอกวัวนี้เขียนว่าคอกวัวข้างหน้ามันเก๋กลับไปจอด
โอ้ไปจอดแล้ว ยายนุชแบบ คอกอันนี้คอกควาย ตะขาบคือเลี้ยงควายเห็นไหมบอกผิด
ไม่รู้
วันนี้เนี่ยพอดีเจ้าหน้าที่จาก กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเขาจะมา ให้เราช่วยกันเป็นประจักษ์พยานในการมีเกษตรทฤษฎีใหม่โรงเรือน แค่นี้ หมู่หมู่เจ็ดมาก่อนนะใกล้ๆนี่ก่อน ถ้ามานั้นมาทีเดียวพร้อมกันนี้
นุจรีฟาร์ม
เดี๋ยว มันจะลำบากพวกคนลงทะเบียนจะชักจะไม่ทันเพราะว่ามัน
นุจรีฟาร์มนะจ๊ะ
ต้องกรอกบัตรประชาชน
นี่
บัตรประชาชนนี้
มีจักรยานของ คนมาศึกษาดูงานวันนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมา ดูงาน ที่นุจรีย์ ฟาร์ม เดี๋ยวไปดูใน โรงเรือนนะครับ ว่าวันนี้เรา เดี๋ยวไปดูวิธีการการจัดการโรงเรือนอัจฉริยะ ว่าเป็นยังไงเผื่อท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะฝาก ข้อมูลไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะครับคำบรรยาย แล้วก็อีกหนึ่งบรรยากาศสวยๆ มาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชม ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ อันนี้ก็ทุ่งหน่อยทุ่งนา พามาดู โรงเรือน โรงเรือน เป็นอย่างไร หลายคนไม่เคยเห็น หลายคนยังบ่ฮู้นะครับ เดี๋ยวพามาดู นี่ครับ รถมอไซค์เต็ม เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ เพิ่มประสิทธิเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะครับ ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนา นุจรีย์ ฟาร์ม กิจกรรม เกษตรผสมผสานนะครับ กิจกรรมต้นแบบ ตืด
เห็นพี่นุชบอกว่าจะมาวัน
ม่วนบ่ <laughs> ม่วนบ่พากันไปเบิ่งงานนะม่วนบ่
โอ้ แต่แปดแสนนี่อีเป็นไปได้บ่
โอ้โห
อันเฮ็ดอันเนาะ
อยากอยากได้อยู่บ่
อยากได้แต่มันแพงจังนะ
แพงกันแล้ว
โอ้เงินแสนสำหรับยายนี่หายากจัง
<laughs>
ไอ้สิงคโปร์ เจ้านายเจ้านายเจ้านายคนเดียวกัน
เออมันไปกับแม่อิมมา
และนี่เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับสำหรับผู้ที่มาศึกษาดูงานนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดู อีก จุดหนึ่งก็คือในโรงเรือนนะครับ เดี๋ยวเดินพร้อมกันครับพี่น้อง